น้ำมันปลาช่วยลดไขมันในเลือดได้จริงหรือสำหรับคนไทยควรเลือกแบบไหน น้ำมันปลาเป็นอาหารเสริมยอดนิยมสำหรับคนไขมันสูง แต่ช่วยลดไขมันในเลือดได้จริงหรือ และสำหรับคนไทยควรเลือกแบบไหนให้เหมาะสม วันนี้ผมจะมาตอบข้อสงสัยทั้งหมดเหล่านี้ครับ หนึ่ง น้ำมันปลาลดไขมันได้จริงหรือไม่ น้ำมันปลามีโอเมก้าสามที่ช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้จริงครับ แต่ไม่ใช่คอเลสเตอรอล โอเมก้าสามจะไปช่วยให้ตับสร้างไขมันน้อยลง และเพิ่มการเผาผลาญไขมันในเลือด โดยเฉพาะไขมันประเภทที่มาจากการกินข้าวและของหวานมากเกินไป แต่สำหรับคอเลสเตอรอลน้ำมันปลาอาจช่วยได้นิดหน่อย แต่ไม่มากเท่ากับการเปลี่ยนแปลงอาหารครับ สอง เลือกน้ำมันปลาอย่างไรให้เหมาะกับคนไทย คนไทยควรเลือกน้ำมันปลาที่ผลิตในประเทศที่มีมาตรฐานสูงหรือน่าเชื่อถือครับ ดูปริมาณ อี พี เอ และ ดี เอช เอ รวมกันอย่างน้อย แปดร้อย มิลลิกรัมต่อเม็ด เลือกแบบที่ผ่านการจำกัดโลหะหนัก เพราะปลาในทะเลปัจจุบันมีการปนเปื้อน และเลือกแบบ Enteric Coated ที่เป็นการเคลือบแคปซูลพิเศษ เพื่อไม่ให้เลอเหม็นปลา ซึ่งเป็นปัญหาที่คนไทยไม่ชอบครับ สาม ใครควรกินไม่ควรกิน คนที่มีไขมันในเลือดสูง โดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์เกิน สองร้อย ควรพิจารณากินครับ คนที่กินปลาทะเลน้อยกว่าสัปดาห์ละสองครั้งควรเสริม แต่คนที่กินยาเลือดข้น เช่น วาฟาริน ต้องระวัง เพราะน้ำมันปลาอาจเพิ่มความเสี่ยงเลือดออก และคนที่แพ้ปลาหรือมีปัญหาถุงน้ำดีไม่ควรกินน้ำมันปลาควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ สี่ วิธีการกินให้ได้ประโยชน์สูงสุด กินพร้อมกับอาหารที่มีไขมัน เช่น หลังกินข้าวจะช่วยให้ดูดซึมได้ดีครับ ไม่ควรกินน้ำมันปลาขณะท้องว่าง เพราะอาจจะทำให้คลื่นไส้ เก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อไม่ให้หืนและรักษาคุณภาพ และกินสม่ำเสมออย่างน้อย สาม เดือน จึงจะเห็นผลลัพธ์ชัดเจน ไม่ใช่กิน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แล้วหยุดจะไม่เห็นผลครับ ห้า ทางเลือกจากอาหารธรรมชาติ ถ้าไม่อยากกินน้ำมันปลาก็เพิ่มปลาทะเลไขมันสูงในอาหารครับ เช่น ปลาทู ปลาซาบะ ปลาแซลมอน อย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งจะได้โอเมก้าสามตามธรรมชาติ และยังได้โปรตีนคุณภาพดีไปด้วย แต่ต้องปรุงแบบไม่ใส่น้ำมันมาก เช่น นึ่ง ต้ม อบ จะดีกว่าทอดหรือผัดครับ น้ำมันปลาเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับคนไขมันสูง แต่ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดครับ ควรใช้ควบคู่กับการปรับอาหารและออกกำลังกายจึงจะได้ผลดีที่สุด ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ